สวัสดีครับวันนี้ลุงอ๊อดพาไปเที่ยวเขาค้อต่อนะครับ เป็นการเที่ยวเขาค้อหน้าฝน คลิปนี้เป็นคลิปที่2ที่เราลงครับ จากคลิปแรกที่เราไปเที่ยว ทุ่งแสลงหลวง และน้ำตกสีดิบมาแล้วนะครับวันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ ทุ่งกังหันลมบ้านเพชรดำครับ การขึ้นไปที่ทุ่งกังหันลมต้องขับรถจากถนนใหญ่ผ่านหมู่บ้านเล่าลือขึ้นมานะครับเราจะมา เจอจุดชมวิวบนเนินเขาแห่งนี้ ซึ่งสามารถชมวิวได้ใกล้ชิด กับทุ่งกังหันลมที่สุด จากทะเลที่ชม กังหันลมเราก็เดินผ่านมาทาง ร้านขายของของชาวม้งนะครับ เดินชมสินค้าไปเรื่อยๆวันนั้นไป เช้าไปหน่อย ก็ ยังไม่มีของออกมาขายตามร้านมีเป็นบางร้านแค่นั้นเอง อันนี้ตั้งอยู่ใต้ป่าสนนะครับ มองดู ร่มรื่นดีมาก ร้านขายของก็จะประมาณนี้ จากตรงนั้นเราเดินตามถนนลงไปสุดถนนจะมีทางเข้าไปใน บริเวณทุ่งกังหันลมนะครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็นร้านขายของเหมือนกัน ข้างขวามือก็จะเป็นที่จอดรถ ซึ่งเป็นของชาวบ้าน จ่ายคันละ 20 บาทนะครับ ด้านหน้าเป็นทุ่งกังหันลม เขาค้อ เราเดินออกมาทาง ริมเนินเขาด้านหนึ่งจะเป็นที่กางเต็นท์ยาวไปจะเป็นทุ่งเขาค้อ และอีกเนินหนึ่งที่เราเห็นก็คือ ร้านกาแฟคิงคองนะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตามบริเวณนี้เราสามารถเดินออกไปถ่ายวิวได้สวยงามนะครับเห็นเต็นท์ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ร้านกาแฟคิงคองเขาค้อแล้วครับถ่ายกลับไปที่ เรามาเมื่อกี้นี้ครับทุ่งกังหันลม และบริเวณต้นสนที่ เราเดินดู ร้านขายของของชาวม้ง ร้านกาแฟคิงคองข้างในเขาจะจัดเป็นรูป แต่งต่างๆเป็นรูปคิงคองรูปจระเข้รูปอะไรต่อมีอะไรให้สำหรับถ่ายรูปโดยจ่ายค่าเข้าไปคนละ 40 บาทนะครับ ท่านสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้อันนี้ รีวิวให้เฉยๆ ข้างในกำลังปลูกดอกไม้อยู่ มองไกลๆก็เป็นทุ่งกังหันลมอีกคนละเนินเขา นี่ครับหน้าร้านกาแฟ มองกลับไปก็จะเป็นป่าสนที่นู่นยังเห็น กังหันลมอยู่ใกล้ๆที่เราผ่านมานะครับ บนนี้สามารถจอดรถและทานอาหารได้มีทั้งร้านกาแฟร้านอาหารนี่ครับร้านอาหาร อยู่ทางเข้ามาพอดี ตรงที่จอดรถจะเป็น ที่สำหรับ เป็นที่พักนะครับทำเป็นเต็นท์นะครับสำหรับให้ นักท่องเที่ยวไปพัก แต่ว่าราคาเท่าไหร่นี่ไม่ได้ถามมา ปลูกหญ้าแดงไว้สวยงามเลย ลงไปที่เห็นทุ่งโล่งนั้นเป็นอำเภอเขาค้อนะครับ นี่ครับเป็นที่พัก เป็นเต็นท์มันกระโจมอยู่ข้างใน ปลูกหญ้าแดงไว้สวยงามแบบให้นักท่องเที่ยวถ่ายภาพ เรามาต่อที่พักของเรานะครับจะเห็นวิวอ่างเก็บน้ำรัตนัยยามเย็นตอนนี้เราถ่ายประมาณเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับ เราพักอยู่ที่ ฟ้าใสหมอกสวยรีสอร์ทนะครับ เป็น บริเวณที่เป็น family ครับเราพักห้อง3ท่าน เนินเขาจะมองลงไปจะเห็นอ่างเก็บน้ำรัตนัยได้ชัดเจน ที่พักของเราเป็นโซน B นะครับมีเป็นแบบโรงแรมมีเป็นแบบ บังกะโลพักคู่และ family อย่างที่เราพักข้างล่างนะครับมีห้องสัมมนาวันเราไปนี่ ข้าราชการเกษียณกำลังมาสัมมนากันอยู่ร้องเพลงอยู่ข้างเราเนี่ยครับ อันนี้รีวิวให้เฉยๆนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางโรงแรมหรอก ถ้าอยากทราบรายละเอียดก็เข้าไปที่ เว็บไซต์เขาก็แล้วกันอันนี้ ระเบียงที่พักนะครับ เห็นอ่างเก็บน้ำรัตนัยสวยงาม
บ้านเหนือเมฆ
ดวงอาทิตย์กำลังจะอัสดง
ว่าขาไปไหนละ
นี่มีโต๊ะ
โอ้ยเสื้อทีมออกตอนเย็น
นั่ง กินไวน์กินเบียร์ได้ด้วย
มีอะไรนะ มียาทาอยู่
ห้องพัก ทำสไตล์สวยนะครับกว้างขวาง
เอามาอยู่
ถ้าสนใจก็ลองติดต่อดู นี่ตอนเย็นแล้วครับตอนเย็นกำลังจะ6 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวก็จะเป็น เวลาพักผ่อน อันนี้เป็นวิวตอนเช้าแล้วนะครับวิวตอนเช้าจากที่พักจะวันนี้หมอกไม่เยอะก็จะเห็นแค่นี้แหละครับ เรื่อยออกมาไกลไปนู้นขาวๆเล็กๆไกลๆจะเป็นหมอกเหมือนกันครับทะเลหมอก สลับกับป่าไม้ทางโน้น ขึ้นมาดูบริเวณ ด้านบนของ วิวสวยฟ้าหมอกสวย ฟ้าใสหมอกสวยรีสอร์ทข้างบนบ้าง นะครับ นี่จะมีทำชิงช้าแบบของมงไว้ให้ถ่ายรูป อันนี้ที่ ไกลๆนู้นจะเป็นที่ติดต่อเขาละ อันนี้ปิดที่เราไปพักนี่เป็นโซน B นะครับเป็นโซน B อันนี้เป็นแบบโรงแรมข้างบน ที่ เขามาสัมมนาเขามาพักกันที่นี่แหละ เดี๋ยวเรา ถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆเผื่อบางท่านอาจจะสนใจ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ นั่นนะครับ จากผู้มาพักเฉยๆ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ถ้าจะทานข้าวเช้าก็ไปโซน A นะครับมาต่อครับที่ เจดีย์กาญจนาภิเษกนะครับมาไหว้พระก่อนจะเดินทางในวันนี้วัน ก็เข้าไปไหว้พระข้างใน เราไปยังไม่มีรถมาเลยว่างโล่งโจ้งเลยครับ โอ้ไหว้พระเสร็จก็ออกมาเคาะระฆัง ใกล้ที่จอดรถเรานั่นแหละ เจดีย์กาญจนาภิเษกเขาค้อครับอยู่ติดถนนครับ นี่ถ่ายให้ชมระฆังเรียงยาวไปสุดนู่นเลยครับ สุดบริเวณที่จอดรถเลย มาต่อกันที่ Route12 ครับข้างๆ Route12 เป็นโรงเตี๊ยมทำแบบสไตล์จีนนะครับ มีรูปปั้นให้เราถ่ายภาพแต่ไม่จำไม่ได้ว่าเป็น
แต่ที่
ที่ไหน
เลข
ที่นี่เขาว่าปลาสารวิน อร่อยมากนะครับปลาคาเพลงอันนี้Route12นะครับเจ้าเก่า วันนี้คนยังไม่เยอะก็เวลาอยู่ประมาณ 10 โมงกว่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป นั่งทานกาแฟกันสักก่อนเดี๋ยวไปเดินดูรอบๆRoute12กัน
ไอศครีมก็มีนะ
มีกาแฟมีไอศครีมเหมือนที่เคยมานะครับ แต่สภาพ ก็ ยังรักษาได้ดี ที่เพิ่มเติมมาคือ ความเก่า นิดหนึ่ง นี่ที่ระเบียง ด้านหุบเขานะครับ ตอนนี้ปลูกป่าสนขึ้นมาเยอะแล้ว แวบเข้ามาดูข้างในลานนะครับบริเวณลานที่ เขาไม่ชอบจอดมอเตอร์ไซค์กันที่นี่นะครับเขามาถ่ายรูปกันที่นี่ เดินมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยข้างในมีร้านขายของเยอะแยะไปหมด พร้อมกับลานเบียร์ด้วย ด้านล่างของหุบเขาเมื่อก่อนมันเป็นเขาหัวโล้นแต่ตอนนี้เขาปลูกต้นยางขึ้นมา เขียวชอุ่มดูแล้วงามตาดีนะครับยิ่งไปหน้าฝนนี้ยิ่งเป็น ที่ชมวิวได้ดีที่สุดที่หนึ่งนะครับของบริเวณเขาค้อ Route12นี่อยู่ใกล้ๆบ้านเขกน้อยนะครับ ออกจากเขาค้อทางจะไปนู่นละทางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ผ่านหน้าอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงขึ้นมา ให้ดูด้วย อันนี้เสียงเพลงจาก ลานเบียร์นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่เล่นดนตรีตอนเวลาเย็นๆนะครับ เดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับเดี๋ยวเราจะคงจะต้องปิด คลิปกัน ที่นี่ครับ ส่วนที่เที่ยวต่างๆของเขาค้อมีมากมายเราเคยรีวิวไปแล้วทีหนึ่ง เป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับผาซ่อนแก้ว อันนี้เป็นทริป 2 วัน 1 คืน ครับกับการมาพักเขาค้อหน้าฝน ซึ่ง บรรยากาศดีมากนะครับมองทางไหนก็เขียวชอุ่ม ต้นไม้เขียวงามตาดี ถ้ามีโอกาสก็ มาเที่ยวนะครับเขาค้อเขาบอกว่ามาเที่ยวเขาค้อวันหนึ่งอายุยืนไป10 ปีลองดูนะครับอาจจะยืนไป10 ปีเหมือน เขาว่าก็ได้ ลองชมนะครับ ขอบคุณที่ตามชมนะครับ เราจะขออนุญาตจบ คลิปที่ นี่นะครับ หน้า Route 12 Route 12 ความหมายก็คือตั้งอยู่ ตามถนนหมายเลข 12 นะครับ ใกล้ๆกับบ้านเข็กน้อย ออกจากเขาค้อไปแล้วนะครับ ไปทางวังทอง อยู่ทางขวามือ ขอบคุณที่ตามชมนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ สวัสดีครับ